ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็อยู่กับมี่นะคะ ที่ช่อง Wang Xinmi อีกแล้วจ้า เตรียมของไปคลอดกันค่ะทุกคน สวัสดีแม่แม่ทั้งหลายนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องๆที่ plan จะมีผัวในอีก 20 ปีนะคะ เตรียมของไปคลอดกันนะคะ วันนี้เนี่ยมี่ก็รวบรวมสิ่งของที่จำเป็นนะคะ ที่ควรจะต้องเตรียมไปคลอดด้วยนะคะทุกคน คือมี่จะบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่มี่จะไปคลอดเนี่ยมี่ก็ดูเยอะมากหาข้อมูลค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าเราเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง เพราะว่าเป็นคุณแม่มือใหม่ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ว่ามีอะไรสำคัญฉันควรเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ มี่ก็เข้าไปหาในอินเทอร์เน็ตหาในเว็บไซต์หาใน TikTok นะคะ เยอะมากว่าเราควรจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ก็มีคุณแม่ๆนะคะเขาก็มารีวิวเขาก็มา list ให้ดูเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยควรจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ ซึ่งเยอะมาก แล้วคนรู้จักของมี่เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมิมี่อาทิตย์หน้ามึงจะคลอดอยู่แล้วว่าเตรียมของได้แล้วนะจ๊ะใช่จ้ะอาทิตย์หน้าจะคลอดอยู่แล้วยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย จนคนรอบข้างต้องบอกว่ามึงเตรียมเหอะเดี๋ยวคลอดเมื่อไหร่แล้วจะเตรียมไม่ทันนะคะ แล้วผลออกมาก็คือเตรียมไม่ทันจ้ะ เตรียมไม่ทันเลยนะคะ วันนั้นเนี่ยมันไม่ได้ปวดท้องเยอะนะ แต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าใจเราไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ เราก็ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวแบบจัดเต็มแล้วก็ไปเลยจ้ะ ไม่ได้นึกอะไรเลย ไม่ได้นึกอะไรทั้งสิ้นว่าเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ แต่ว่าโชคดีที่โรงพยาบาลที่มี่ไปเนี่ยเขามีให้ทุกอย่างเลย ตั้งแต่แปรงสีฟันยาสีฟัน ผ้าอนามัยเครื่องใช้ baby ชุด baby ทุกอย่างเขามีให้หมดเลยนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ค่อนข้างโชคดีนะจ๊ะ และหลังจากที่มี่คลอดแล้วนะคะ สามีเนี่ยเขาก็กลับบ้านไปเอาของให้เรานะ แต่ว่าจำได้นะคะ ว่าไม่ได้เอามาเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า 80% เนี่ยโรงพยาบาลเขามีให้หมดแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะมี่ก็จะมา list รายการทั้งหมดที่เราควรจะต้องเตรียมไปนะคะ ทุกคนเอาให้ครอบคลุมเลยนะ ไม่ว่าจะคลอดโรงพยาบาลรัฐบาลหรือว่าคลอดโรงพยาบาลเอกชนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มาในด้านของคุณแม่ก่อนนะคะ ในด้านของคุณแม่อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือชุดที่เราจะต้องใส่กลับบ้านนะคะ คือชุดเนี่ยเรามีชุดที่เราใส่ไปแล้วนะคะ พอเราไปอยู่โรงพยาบาล2คืน วันที่3ที่เราจะกลับเนี่ยเราก็ต้องมีชุดของตัวเองใส่กลับบ้านนะคะ ทุกคน และอย่างที่2ที่สำคัญเหมือนกันนะคะ อันนี้คือในกรณีที่โรงพยาบาลเขาไม่ได้มีให้นะคะ ก็คือของใช้ส่วนตัวนะคะ ทุกคน สบู่แปรงสีฟัน ยาสีฟัน คอนแทคเลนส์แว่นตาอะไรพวกนี้นะคะ ที่เราใช้ประจำเครื่องสำอาง เราจะต้องเตรียมไปด้วยนะคะ คือหลาย ๆ โรงพยาบาลนะคะ โดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาก็จะมีสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันอะไรให้เรานะคะ แต่ว่าเครื่องสำอางคอนแทคเลนส์แว่นตาอะไรพวกนี้นะคะ ที่เราใช้ประจำวันอยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาไปด้วยนะคะ ทุกคน มาถึงอันดับที่3จ้าสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือผ้าอนามัยหล่อนฉันจะบอกเลยนะว่า คุณแม่นะคะที่เพิ่งคลอดเนี่ยเราจะมีน้ำคาวปลาที่ไหลออกมาตลอดเลยนะคะอีน้ำคาวปลาเนี่ยจะไหลประมาณ1เดือนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเตรียมผ้าอนามัยไปด้วยคือใครสะดวกแบบผ้าอนามัยก็เป็นผ้าอนามัยแบบแปะก็ได้นะหรือว่าใครสะดวกแบบเป็นแบบกางเกงอ่ะก็เป็นกางเกงก็ได้นะคะเป็นผ้าอนามัยแบบกางเกงอ่ะก็ได้แต่ว่าของมี่อ่ะมี่ใช้เป็นผ้าอนามัยแบบแปะปกติเลยนะคะเหมือนตอนที่เรามีประจำเดือนคือตอนแรกอ่ะมี่ก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยแล้วน้ำคาวปลาเราอ่ะมันจะเยอะขนาดไหนวะเราจะต้องเอาเป็นแบบผ้าอนามัยแบบแปะหรือว่าเราจะต้องใส่เป็นกางเกงเลยวะคือเราก็นึกไม่ออกนะคะแต่ว่าพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลเขามีให้เขาก็มีเป็นแบบแปะให้นะคะเหมือนเวลาที่เราใช้ตอนเราเป็นประจำเดือนแล้วมันก็พอนะคะทุกคนมันไม่ได้ล้นอะไรขนาดนั้นเลยนะคะก็ถือว่าโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยมี่แนะนำให้เราเตรียมผ้าอนามัยไปด้วยจะเป็นแบบแปะหรือเป็นแบบกางเกงอันนี้ก็คือแล้วแต่สะดวกคุณแม่ได้เลยต่อมาอันที่4สำคัญเหมือนกันก็คือ ทำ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  ก็คือเสื้อในให้นมนะคะทุกคนอันนี้คือของมี่เองนะสภาพมันอาจจะแบบดูเยินนิดนึงนะคะทุกคนนี่เสื้อในให้นมอ่ะมันจะมีแบบนี้ทุกคนเห็นปะเนี่ยมันจะมีแป๊กๆตรงนี้นะคะเดี๋ยวมีแกะให้ดูเนี่ยแบบนี้นะคะคือเวลาที่เราให้นมหรือว่าเราใส่เครื่องปั๊มนมเข้าไปอ่ะเราสามารถรัดได้เลยนะคะเนี่ยคือเราก็อาจจะยังต้องใช้มือจับอยู่แต่ว่ามันไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะหรือว่าคุณแม่ที่จะต้องแบบเอาลูกเข้าเต้าอย่างเงี้ยก็คือสามารถใส่เสื้อในแล้วก็เอาลูกเข้าเต้าได้เลยนะคะอันนี้ก็คือสะดวกมากอันนี้มี่ซื้อจากแอปส้มนะคะทุกคนตัวละ100 กว่าบาทคือมี่จะบอกว่า เราอะเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วน้ำนมเรามันจะค่อยๆมาเยอะมากนะคะคือของมี่เนี่ยน้ำนมมาหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าบางคนถ้าเกิดว่าน้ำนมมาตั้งแต่ตอนอยู่โรงพยาบาลเลยอะก็คือต้องใช้อันนี้ด้วยนะเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะต้องปั๊มนมเลยหรือว่าเราอาจจะต้องให้ลูกเข้าเต้าเลยนะคะทุกคนและให้ซื้อเผื่อเลยนะอันเนี้ยไซส์36ฉันจะบอกว่าปกติฉันใส่ไซส์32นะคะแต่ว่าอันเนี้ยคือเพิ่มมาเป็น36เพราะว่าหน้าอกเราจะแบบ อย่างเงี้ยเป็นแม่โคอ่ะเป็นแม่โคถึกอ่ะทุกคนมันจะใหญ่มากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราใส่แบบพอดีไม่หลวมแล้วก็ไม่คับเกินนะยิ่งถ้าแบบคับเนี่ยไม่ได้เลยนะคะทุกคนเราจะต้องใส่แบบกำลังดีรู้สึกสบายตัวนะเพราะว่านมเรามันก็อึดอัดพออยู่แล้วโว้ยมาถึงอย่างที่5นะคะอย่างสุดท้ายนะคะก็คือแผ่นซับน้ำนมแผ่นซับน้ำนมเนี่ยมี่จะบอกว่ามี่เนี่ยซื้อมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าสุดท้ายมี่ก็ไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่ามันแปะไม่อยู่คือฉันรู้สึกแบบหงุดหงิดมากและจะบอกว่าอีเสื้อในให้นมอันเนี้ยเวลาที่เราใส่ไปแล้วอะเหมือนมันซับน้ำนมไปในตัวเลยเพราะว่าฟองน้ำมันใหญ่มากคือแผ่นซับน้ำนมเนี่ยใครอยากจะซื้อก็ซื้อได้เลยนะคะเตรียมไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยได้เลยแต่ว่าในความรู้สึกของมี่เนี่ยมี่รู้สึกว่าไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะเพราะว่าอันเนี้ยเอาอยู่ซึมลงไปในฟองน้ำหมดแล้วอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ baby กันบ้างนะคะทุกคนในส่วนของ baby นะคะก็จะมีชุดใส่กลับบ้านนะคะทุกคนเราก็เตรียมไปได้เลยนะคะจะเป็นชุดหมวกถุงมือถุงเท้าแล้วก็ผ้าห่อตัวนะคะอันนี้คือสามารถเตรียมไปได้เลยแต่ว่าโรงพยาบาลของมี่เนี่ยเขาก็เตรียมให้เราอีกแล้วจ้า นี่อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือชุดแรกเกิดที่โรงพยาบาลเขาใส่ให้เฉิงเฉิงวันออกจากโรงพยาบาลนะคะ ทุกคนน่ารักมากดูสิ เหมือนเทเลทับบี้เลยอะแล้วดูตัวตัวเล็กตัวน้อยมากตอนนี้ลูกฉันใส่ไม่ได้แล้วนะ อันนี้นะคะคือชุดที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาใส่ให้ baby ตอนกลับบ้านนะคะทุกคนแล้วก็มีผ้าห่อตัวห่ออีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าโรงพยาบาลไหนไม่มีเนี่ยคุณแม่ก็เตรียมไปได้เลยนะคะ เราอยากให้ลูกเราใส่ชุดไหนคอลเลกชันไหน ผ้าห่อตัวแบบไหนจัดเต็มได้เลยนะคะ ต่อมานะคะอย่างที่สองนะคะก็คือผ้าห่อตัวแล้วก็ผ้าอ้อมนะคะ ทุกคนผ้าอ้อมเนี่ยควรเตรียมไปด้วยนะ ผ้าห่อตัวเนี่ยเราจะต้องห่อตัว baby กลับบ้านนะคะ เพราะว่า baby ที่เขาแรกเกิดเนี่ยเขาชอบการห่อตัวมากๆ คือมันเป็น feel เหมือนเขาอยู่ในท้องอะ่ะเขาจะมีความรู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ แล้วเขาก็จะนอนหลับดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยควรเอาผ้าห่อตัวไปด้วย อันที่สองก็คือผ้าอ้อมนะคะ ผ้าอ้อมเนี่ยมี่แนะนำว่าซื้อในแอปส้มได้เลย ซื้อในแอปส้มได้เลยนะคะ ราคาประมาณ 550 บาท มีทั้งหมด มี 6 ผืนราคา 550 บาทนะคะ ใช้ดีมากอยู่ในแอปส้มนะคะทุกคน ผ้าอ้อมเนี่ยเราต้องเตรียมไปด้วยนะ เพราะว่าสำคัญมากๆนะคะ อ่ะต่อมาอย่างที่ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ นี่จ้าทิชชู่เปียกนะคะ อันนี้เราก็ควรจะต้องเตรียมไปด้วยนะคะ เผื่อแม่ๆคนไหนนะคะ จะต้องเริ่มปั๊มนมหรือว่าเริ่มเอาลูกเข้าเต้านะคะ เราจะต้องมีนมหยดตรงนั้นตรงนี้หรือบางทีเลอะปากลูกนะคะ อันนี้เราสามารถใช้ได้เลยนะ อันนี้คือ No Spon นะคะทุกคน อันนี้คือยี่ห้อที่มี่ใช้จริง ๆ คือมี่รู้สึกว่ามันค่อนข้าง clean อะค่อนข้างรู้สึกแบบออร์แกนิกนะคะ คือเราก็ค่อนข้างชอบนะคะ ยี่ห้อนี้ทิชชู่เปียกเนี่ยเราจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกหน่อยนะ เอาที่มันออร์แกนิกจริง ๆ แล้วก็ปลอดภัยกับ baby นะคะ เพราะว่า baby บอบบางมาก หล่อนก็เตรียมไปด้วยนะสำหรับทิชชู่เปียกนะคะ และอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องปั๊มนมค่ะทุกคน ของมี่เนี่ยมี่จะใช้เป็นของยี่ห้อนี้นะคะ Attitude Mom นะคะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะดูดค่อนข้างแรงนะคะ คือถ้าเป็นคุณแม่ที่ท้องสองเนี่ยสามารถใช้ได้ แต่ว่าคุณแม่ท้องแรกเนี่ยบางทีหัวนมเรายังไม่ด้านอะมันยังเป็น feel แบบหัวนมแบบ virgin อะเธอ บางทีเราใช้ยี่ห้อนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแรงเกินไปนะคะ แต่ว่าของมี่เนี่ยแรก ๆก็แรง หลังๆกูเริ่มซาดิสไง หลังๆเริ่มชอบ โอ้โห ดูดยิ่งแรงยิ่งเร็วยิ่งชอบนะคะ เครื่องปั๊มนมเนี่ยเราสะดวกยี่ห้อไหนเราเตรียมได้เลยนะคะ ทุกคนสำคัญมากเพราะว่าเราจะต้องเริ่มปั๊มนมแล้วนะคะ แล้วทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะสอนเราด้วยว่าเราเนี่ยควรจะต้องใช้เครื่องปั๊มนมแบบไหนทำความสะอาดดูแลรักษายังไงอ๋อมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เกือบจะลืมเลยนะคะ ทุกคนก็คือถุงนมค่ะทุกคนนี่ถุงนมนะคะ คือทุกคนเนี่ยเตรียมเครื่องปั๊มนมไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเตรียมถุงนมไปด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยมี่ใช้ของละไมนะคะ อันเนี้ยก็คือราคาถูกแล้วก็ดีด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยมี่ซื้อยกลังมาเลยนะคะ ประมาณ 10 กล่องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันเนี้ยราคาถูกมาก อันเนี้ยต้องเตรียมไปด้วยนะคะ ทุกคนถุงนมนะคะสำหรับแม่ๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้มี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มี่ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแม่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ ติดตาม IG ติดตาม TikTok ของมี่ด้วยนะคะ ทุกคน ส่วนใครอยากให้รีวิวอะไรหรือว่ามีคำถามก็ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยจ้า มาคอมเมนต์คุยกัน มาคอมเมนต์ด่ากูก็ได้กูเหงา วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใน IG นะ บ๊ายบาย